คลิปนี้ค่ะเน่จะมาแชร์เป็นลาเต้ร้อน candy sugar ค่ะ โอเคค่ะ พอเราได้กาแฟมาแล้วนะคะ เราได้นมมาแล้วนะคะ เราก็มาเทนมลงได้เลยนะคะอันนี้สมมติว่าเราทำเอาแบบง่ายๆเลยนะคะการฟองนมนะคะหย่อนลงไป ให้เกือบเต็มแก้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตักฟองค่ะ ท็อปหน้าไป ถ้าเราวงไม่สวยนะคะ เราก็มาวาดลายนิดนึงก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ นี่เน่บอกแล้วนะคะ ว่าวันนี้เรามีตัวช่วยที่ทำให้เกิด flavor ของกาแฟที่อร่อยขึ้นนะคะ ก็คือ sugar candy ค่ะ ทีนี้เราก็มาตักโรยหน้าได้เลยค่ะเดี๋ยวดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆโรยหน้าเขาลงไปเลยค่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าจริงๆอันนี้เราไม่ต้องอาศัย art ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณช้อน